ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับก็ วันนี้นะครับก็มา สลับดอกลำโพงเนาะอีกคลิปนึงนะ แต่ว่า อันนี้คือสลับตู้เบสไปแล้วนะตู้ดอกก็จุนในห้องก็เรียบร้อย ดอกอื่นผมไม่ได้สลับนะตู้ดอกอื่นตู้อื่นเนาะ อย่างเจบินก็อยู่อย่างนั้นนะครับ เจบินมันก็อยู่อย่างนั้นเนาะแล้วก็ ตู้เสียงกลางนะก็ยังเป็นดอกแบบนั้นอยู่นะที่ทำไว้ตั้งแต่ สงกรานต์นั่นแหละนะที่ใส่ไว้ เอาเอียงวะ โอ้ยน็อตกระเด็น โอ้ยตรงนี้ไขแน่นนะ FC ตู้นี้นะใช้ น็อตแค่6ตัวก็พอไม่จำเป็นต้อง8เพราะว่า เล่น mid low เนาะในบ้านก็เป็นเบสแต่เบสก็ไม่ได้อัดเต็มที่นะ FC นะ อัดบ้านก็จะเทือนหมดนะ เรือไหนวะ ไหนอีก น็อตร่วงไปตัวหนึ่งน่าจะครบ6ละ4อันนี้5ร่วงไป1โอเค เพราะข้างๆเนี่ยนะสองตรงข้ามเนี่ยนะ ผมไม่ได้ใส่น็อตนะครับ ถามว่าเล่นแค่เบสกลางแหลมได้ไหมได้ครับแต่ผมชอบอะไรแบบ ที่มันไม่เหมือนชาวบ้านนะ ต้องแบบเสริมนั่นเสริมนี่นะ แต่มิดโลจะเอาไว้เสริมนะไม่ได้อัดเต็มเหนียวนะครับ เดี๋ยว ลงไปหยิบน็อตก่อน นี่น็อตลวง FC นี่ หยิบมาละ ตัวนี้ก็ นะเป็นตู้เบสเนาะเมื่อก่อนเป็นตู้เบสนะ เดี๋ยวนี้เล่นกลางแจ้งนะมัน ว่าตู้เราโอเคดอกเราโอเค นะไม่จำเป็นต้องช่วยอะไรเยอะแยะเนาะก็ แค่นี้ก็เหลือๆนะ แค่นี้เหลือๆก็เลย หลังๆก็เลยปลดตู้นี้นะที่เป็นตู้เบสไปทำเป็น mid low แทนคู่กันกับตู้นู้นนะ เพราะอย่างปีที่แล้วเนี่ยผมจะเอาตู้นี้แล้วก็อีกตู้หนึ่งทำเป็น mid low อันนี้ยังเป็นเบส ดังนั้นเล่นเบสข้างละ4นะ อันนี้ก็ ลงเบสละนะ เหลือข้างละ3 15 3 12 3นะ FC จะงงเอ้ามันพอเหรอพอนะหรือเหลือด้วยนะ เราเล่นแค่ว่าในบ้านฟังเรื่อยๆเนาะ อาจเต็มที่ก็ได้นะครับ และอีกอย่างคือผมทำ mid low มาช่วยเนี่ยยิ่งเหลือๆเลยนะ สบายๆนะครับ แต่ว่า mid low เนี่ยคือผมต่อ ที่เคยต่อให้ชมแหละนะปีนั้นคือ ต่อออกจากกรุ๊ป12แล้วเข้าปีรถยนต์นะใช้ปีรถยนต์คุมโทนเอานะ ถ้าไม่มีปีรถยนต์เลยก็ มันจะเป็นเสียงรวมเนาะเอาง่ายๆนะครับ ยอมรับเลยว่าปีนี้ ไม่มีเวลาเช็คอะเช็คดอกเช็คตู้นะพูดตรงๆกับ FC ไม่รู้วันที่29กลับมาเนี่ย28 29กลับมาเนี่ยจะได้มาเช็คหรือเปล่านะ คือไม่ได้เช็คอะมันเช็คได้หรือเปล่านะคือ เราต้องมาแก้ไหม ถ้าแก้จริงๆ ผมก็เหลือแค่29 30 2วันนะ แต่ถ้า ไม่ทันจริงๆแบบเหลือเวลาเสี้ยววินาทีจริงๆก็คือ31ตอนเย็นเนาะ ก็ขออภัยนะที่พูดเสียงเบานะพอดี แม่ผมก็นอนนะก็เลย จำเป็นต้องพูดเบานะ ก็ภาพอาจจะไม่นิ่งมั่งนะผมทำมือเดียวนะครับ นี่แกะไม่ออกแป๊บหนึ่งนะ FC อ่ะครับ FC ก็ มาต่อนะ ก็พันสายไฟเสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ก็จะลองเทสนะ ดอกขึ้นมานะ เทสสิมันเป็นอย่างไร นะ จับยังไงวะเนี่ยมือเดียวด้วย เอามา FC ดูนะ เนี่ย ดูนะ นี่อันนี้คือถูกขั้ว นะ ถ้าถูกขั้วนะดอกมันจะผลักขึ้นนะแต่ถ้าผิดขั้วดอกมันจะขยับลงนะครับนี่ดู ประมาณนี้แล้วกันผมจับไม่ถนัด นะ นี่ เทให้ดูใหม่นะ นี่ มันผลักอยู่นะ FC แต่กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะ เอาเป็นว่าโอเคนะครับ นะ โอ้ผมเทสอีกรอบก่อน เพื่อความชัวร์นะ โอ้แป๊บเดียว FC อ่ะมาต่อครับ FC ก็ ประมาณนี้เนาะ นี่ไขน็อต เช็คนะแน่นไหม ก็ สลับ2ตู้แล้วนะตู้เบสนะครับ แล้วก็ mid low ตู้นี้ตู้นั้นยัง แล้วก็ดอก sub ในห้องก็เคลียร์เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปเช็คอีกทีนะดอก sub ในห้องเนี่ย ทำอะไรหมดก็เสร็จสับเรียบร้อยนะไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ กลับมาเล่นๆนะแต่เรามาสลับดอกลำโพงนะ ตอนนี้ก็สบายตัวแล้วนะ เช็คอะไรเรียบร้อยนะ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ